ที่นี่เชียงราย
เราไม่ได้ตั้งใจแค่มาเที่ยว แต่เรายังมาพูดคุยกับคุณลุงเกษตรกรทั้ง 3 ท่าน ที่ใช้สินค้าบุญพืชของเราอีกด้วย อย่ารอช้า รีบไปพบกับคุณลุงท่านแรกกันเลย
ว่า
ครับ
พื้นที่ทั้งหมดมีกี่ไร่ครับ
18 ไร่
18 ไร่
ครับ
อันนี้เป็นนาข้าวของพ่อพุทธ
ครับ
เราอยู่กันมาเนี่ยเอามาดูเม็ดข้าวต้นข้าวกันตะกี้พ่อพุทธได้เล่าให้เราฟังว่าใช้ ปุ๋ยบุญพืชร่วมกับต้าร์ต้าร์เนาะ
ครับ
แต่ข้าวที่เราปลูกกันนี่พ่อพุทธปลูกต้นของข้าวพันธุ์อย่างครับ
นี่เป็นพันธุ์แม่โจ้ครับ
พันธุ์แม่โจ้
เม็ดข้าวมันจะใส
อ๋อไม่ในนี่ไม่ใส่กันครับ
ครับมีน้ำหนัก
อ๋อมีน้ำหนัก นี่เนาะ
ครับ
นี่ครับอันนี้เรื่องเม็ดข้าวนี่ป้อว่าโอเคเนาะ
โอเคครับ
ครับแล้วก็ ต้นข้าวแล้วครับอุ่นต้นเหรอ
ต้นมันก็ยังเอี้ยกับยังเขาหันเนี่ยครับ
ครับ
พอดีมันแห้งเนาะมันแห้งปอกเอาฮอร์โมนกระต่าเข้าหยอก
อ๋อ
เข้าพ่น
ครับ ผมพอละเขาพอได้กันได้เลยมันมีข้าวเต่าเลยเนาะ
ครับ
ข้าวจะเกี่ยวผมพูกแล้วนั่นน่ะเนาะ
ครับ
ข้าวเต่าบะหมี่เลยผมจะบรรพะทายพอนะครับข้าวเต่าปัญหาข้าวเต่าบะหมี่เลย
ครับ ครับ
นะครับใบข้าวแล้วครับใบข้าวที่ใจ ปุ๋ยพลังกับ ต้าร์ต้าร์เป็นไง
ก็ ยังเขาหันกันเอี้ยกัน
อ๋อนี่
ครับ
นะครับมันไม่เขียวฉูดฉาดนะ
ครับ มันจะเขียวแบบตองกล้วยอ่ะ
ครับ อ๋อมันเขียวแบบนี้นะครับพอเขียวฉูดฉาด
ถ้าว่า ใหม่ๆมันก็อย่างนั้นอ่ะ
ครับ
อย่างเข้าหอมน่านนั่นน่ะนะเข้าปีครับ
อ๋อปูนข้าวหอมน่าน นะครับถ้าเขียวฉูดฉาดมันหล่อแมงนะเขาว่านะครับเนาะ
ครับครับ
อ๋อเนี่ยครับ
มันเขียวเขียวบะจ้ำ
ครับ
ถ้าเขียวจ้ำนี่มันใกล้พยาธิใกล้แมงเพี้ยงแมงหยังสะปะสะเปด
อ๋อครับ แล้วก็ต้นข้าวนี่แข็งแรงแน่นอนอยู่ละ
ครับขนาดหมาโตมันเป็นอย่างดู
อ๋อ
<laughs>
แค่ฟังจากคุณลุงพุทธยังได้ผลขนาดนี้ งั้นก็มาฟังจากปากของลุงปลาเกษตรกรท่านที่สองกันบ้าง
ครับตอนนี้เรามาอยู่กันที่นาข้าวนะครับของพ่อป๋า หลังจากที่เราอู้กันตะกี้นั่งอู้กันที่พื้นก็ไม้ใหญ่เนาะเขาก็อยากมาหันภาพจริง ต้นข้าวจริงนะครับเราอยู่กันที่อันนี้นาของพ่อป๋าเนาะ
ครับผม
กี่ไร่ก็ที่บอกผมตะกี้ทั้งหมดอะ
14 ไร่ครับ
14 ไร่ข้าวที่ปลูกคือข้าวพันธุ์อย่างครับ
ข้าว
ข้าวพันธุ์อย่างครับ
หอมน่านครับ
ข้าวหอมน่านเนี่ยที่ปลูกเนี่ยนะครับซึ่งอายุเนี่ยตอนนี้ยังมาตั้งท้องแต่นะครับข้าวยังมาตั้งท้องเตื่อ การใช้ ต้าร์ต้าร์สูตรนาข้าว นะครับของ พ่อป๋านะครับพ่อป๋าลองเล่าให้ฟังนะ
ครับผม ข้าวมันจะงามมันจะเขียวเขียวคล้ายแบบตองกล้วยอะมันแบบเขียวเหมือนอย่างอื่นนะ
ครับครับ อ๋อมันเขียวตองกล้วย
มันแบบว่ามันแบบเข้มจนเกินไปแต่มันจะเขียวอยู่อันตลอดครับ
นะครับ
ปัญหาข้าวเต้ามีรับประกันได้
ปัญหาแมงแล้วครับแมงก็พ่นไปแล้ว
เป็นเพียงเป็นแมงอันนี้ แม่เขาพ่นนี่มันจะหนีเลยหนีเอาจากนะ
อ๋อมันหนี
มันจะหนีไป
เพียงมามี อ๋อครับครับ
ขั้นแรกเขาก็พ่นประมาณ แล้วแต่เขาว่าได้ประมาณสักเดือนก็ดีเนาะพ่นเนาะ
ครับ
แล้วเขาถ้ามีความขยันความอย่างเขาก็พ่นมันก็ได้
อ๋อพ่นมันก็ได้แต่อันเดือนหนึงเขาพ่นก่อน
ครับ ครับ
พ่นที่ป้อใจต้าต้ากี่ซีซีกี่ฝาก็ที่ป้อเล่าตะกี้ครับ
สองฝาครับ
ใช้ต้าต้าสองฝา
รอบแรกได้สองฝาแล้วก็ถ้าหอดเก็บใกล้จะดีเข้าตั้งต้องนี่ใส่สาม
สอง ครับ ครับ
แล้วก็ไป ถ้าเข้าหอก งวงดำๆแดงๆนี่ ถ้าเอาต้าต้ามาพ่นนี่รับประกันได้เลยครับ
ครับ
จะเม็ดใสจงควงเลยถ้าหันแล้วจะติดใจเลย
ต้นข้าวแข็งแรงเนาะ
ต้นข้าวแข็งแรงครับ
นะครับอันนี้เป็นห้องข้าวหอมน่าน
ข้าวหอมนานครับ
ครับอันนี้ป้อป่ายืนยันการันตีละใจบุญพืชใจต้าต้าสูตรนาข้าว
ครับผม ครับผม
ก่อนจะไปฟังคุณลุงท่านสุดท้าย เพื่อนๆ มีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างครับ หลังจากได้ฟังคุณลุงทั้งสองท่านพูดแล้ว
ครับตะกี้เฮาอู้กับปอแก้วกันที่ปืนเกาไม้ใหญ่ห่มตะกี้แล้วนะครับ
ครับครับ
แล้วเราอยากมาดูบรรยากาศแต่เข้าแต่เปิ้น
ครับ
นะครับตอนนี้เราอยู่กันที่นาข้าวของพ่อแก้วแน่นอนอันนี้สักกี่ไร่กว่าครับ
ครับ 14ครับ
14ไร่
ครับ
ข้าวที่อยู่นี่เป็นห้องข้าวพันธุ์อย่างครับ
หอมน่านครับ
ข้าวหอมเมืองน่านเนาะ
ครับหอมน่านอย่างเดียวกันเนี่ย
ข้าวหอมน่าน อย่างเดียวกัน
ครับ
พ่อแก้วนี่ใจปุ๋ยบุพืช
ครับ
ครับร่วมกับ ต้าต้า
ก็ตาตาแหละ
ครับใจมาเมินแล้วเนาะ
ครับ
ที่อู้แต่ตะกี้ละว่าเดี๋ยวผมค่อยถามพ่อแก้วว่าที่ป้อใจปุ๋ยบุพืชร่วมกับต้าต้าสูตรนาข้าวเนี่ย
ครับ
ต้นข้าวมันเป็นอย่างไรครับเรากันฟังหน่อย
ต้นเขามันตั้งดีครับนะ
ต้นข้าวมันตั้งเนี่ยมันตั้งแต่นะครับมันไม่ใช่งมเลยนะครับ
ตั้ง ตั้งแต่ครับ นะครับ
ครับ
มันแบบเต่าแบบงวยลงครับ
ข้าวเต้ามามีปัญหางวยมี
มีครับ มีครับ
อันนี้ดีแน่นอนละ
ครับครับ
นะครับ <coughs> ผมขอถามหน่อยการใช้บุพืชครับอย่างก็ตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยตอนที่พ่อหวานพ่อปลูกมาเนี่ยเข้ามันแตกก่อดีกว่าครับการแตกก่อ
แต่ก่อดีครับ
ครับ อ๋อแต่ก่อหมายถึงว่ามีก่อใหญ่ขึ้นก่อ
อ่า ก่อใหญ่ขึ้นครับ
อ๋อ ปัญหาแหมอย่างแมลงเนี่ยที่มันก่อกวน <coughs> นะเข้าหัวอกหัวใจนะมีก่อ
บะหมี่เลยครับ
อ๋อแบบนี้
บะหมี่ครับ
การพ่นตาตาพ่อนี้ที่พ่อบอกแต่แกพ่อพ่นกี่วันพ่น
อันนี้ใจโดนเอาครับ
ใจโดน
ครับครับโดนใส่3
บินพ่น
ขวด
3ขวด
กำเดียวจบเลย
ขวดกลางนะกะ
ครับครับครับ3 ขวดครับ
อ๋อใส่โดน
ใส่โดน
พ่นรอบเดียวหนึ่งฤดูเนี่ยใช้3ขวด
ครับครับ
โอ้ประหยัดขนาดเนาะ
นะก็เรื่องพอเข้าฮะ
ครับ
ไปตั้งว่าฮะ
โอ้หนึ่งฤดู
ครับ
ใจตาตาแค่3ขวด
ครับ
ใส่โดนพ่น
ครับ
ครับพ่นแล้วออกมาดี
ครับครับ
ประทับใจลำต้นแข็งแรง
แข็งแรงดีครับ
ผมพอละเนี่ยเพราะว่าเข้าเตาแบบนี้ได้เลยเพราะต้นมันจะ
ครับนี่ครับ
มันตั้งอะเนาะใบมันแค่
ตั้งใบตั้งดี
ตั้งขึ้นชันเยอะ ถ้าตั้งอีก ปัญหาเชื้อราใบเข้ากับบะหมี่
ครับครับ
โรคราน้ำค้างกับบ่ค่อยมีเพราะใบมันงมเนาะ
ใครมีครับ ใบมะงมครับมันใบตั้งขึ้น
ใบมันตั้ง ครับครับโอ้แล้วก็อันผลผลิตนะครับผลผลิตที่ผ่านมาเนี่ยเม็ดเข้าเม็ดอย่างนี้การรีบการ เป็นเม็ดเป็นได้พอครับเม็ดข้าว
ลีบนี่ก็มีน้อยๆ
ครับมีน้อย
ครับ มีน้อยครับ
อ๋อ
นะเม็ดเต็งนี่นัก
เม็ดจะเต้งไปใส
ครับครับ
น้ำหนักได้ดีกว่าครับ
น้ำหนักได้ดีครับ
ครับที่ผ่านมาประทับใจเนาะ
ครับครับ
ใช้มา10 กว่าปีเลยกี่บาทเลยครับ
ครับครับครับ
ใช้มา10 กว่าปีแล้ว
ใช้มา10 กว่าปีละ
ครับผม อ๋อวันนี้หมู่เฮาบุญพืชขอบคุณจัดนักเนอร์ที่หมู่เฮามาแอวหาวัน
ครับ ครับ
นี้นะครับขอบคุณครับผม
ครับ
รอบนี้เรามาเที่ยวกันที่จังหวัดเชียงราย รอบหน้าจะพาไปเที่ยวจังหวัดไหน โปรดติดตามตอนต่อไปนะทุกคน